สวัสดีครับวันนี้เรามาบรรยากาศแปลกๆนิดนึงเนาะเนื่องจากว่า วันนี้เราไม่ได้มารีวิวนะแต่เราจะมาการเอาทีวีมาติดไว้ในห้องผมกันนั่นเอง
จริงๆเรามารีวิวเหมือนกันนะ
ยังไงรีวิวไง
เราจะมารีวิว
รีวิวอะไร
ขาตั้งทีวีแบบแขวนผนังอันนี้ต่างหากแล้ว
อ๋อ นี่อันนี้
คือตัวนี้เป็นขาตั้งทีวีแขวนผนังอะที่มันแขวนได้ตั้งแต่32นิ้วจนถึง55นิ้ว
หุย
ทีวีใหญ่เลยแล้วก็เป็นแบบพับได้
หุยเจ๋งจังเลยพี่น้องเอ้ย
แต่ที่มันเจ๋งคืออะไรรู้ว่า
คืออะไร
ราคามันแค่200กว่าบาทเอง
ฮะ200เองเหรอ
200เอง
หรอ ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าพ่อแม่ผมเนี่ยทำการซื้อทีวีตัวใหม่มาซึ่งมันก็กลายเป็นว่าทีวีตัวนี้มันไม่ได้ใช้แล้วมันก็เลยตกทอดมาที่ผมซึ่งทีวีตัวนี้ขนาดอยู่ที่55นิ้วนั่นเอง
ไม่ตัว 55นิ้วคือตัวใหม่ที่ป้าซื้อ
ฮะ แล้วเนี่ย
แต่ที่อยู่ในกล่องอะ50นิ้วเว้ย
อ๋อก็คืออันนี้คือกล่องของทีวีตัวใหม่
ใช่
โอ้ยอดเยี่ยม เนื่องจากว่าห้องผมมันไม่มีโต๊ะนะฮะโต๊ะเดียวที่มันมีก็คือโต๊ะวางคอมผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเอาแบบแขวนไปแขวนตรงนั้นแทน ไม่ใช่ครับนั่นหมายความว่าผมก็สามารถดูทีวีไปได้แล้วก็นอนได้
แล้วก็
ยอดเยี่ยม
ดูทีวีแล้วก็นอนแล้วก็ดูทีวีแล้วก็นอนอยู่แค่นั้นนะ
แล้วก็เล่นเกม ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าอุปกรณ์แขวนผนังอันเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างเปิดมาเลยอุ้ย เขาก็จะมีน็อตมากมายหลายแบบแล้วก็โอ้นี่ตัว แค่ตัวแขวน ทำไมมันแข็งจังอะ ไม่เป็นไรหรอกใช้ด้านได้แหละฮึบ นี่ไงนี่แขวนอย่างนี้แล้วก็สามารถปรับเฮ้ยทุกคนมันปรับขึ้นลงได้ด้วยดูสิ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาจะรับน้ำหนักได้ประมาณ22กิโลเนาะแล้วก็ขนาดไซส์ที่เขาแนะนำเนี่ยก็จะประมาณ32ถึง55นั่นเองเนาะ ซึ่งอย่างแรกนะฮะเราจะต้องถอดตัวเพจตัวนี้ที่ติดอยู่กับตัวก้านก่อนเนาะเพราะว่าเราจะเอาไปติดทีวีนั่นเองเนาะต้องขอบอกก่อนนะฮะว่าทีวีตัวนี้นะมันเก่ามากเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนนั่นเอง ทีวีตัวเก่าเนี่ยตัวขาตั้งเนี่ยมันจะเป็นติดกำแพงเลยเนาะเพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถเอาออกมาได้เนาะเพราะไอ้พวกทีวีที่มันมีสายด้านหลังเนี้ยมันจะติดแทบไม่ได้เลยนั่นเองเนาะซึ่งก็ต้องขอบอกนะครับว่าหลังทีวีทุกตัวเนี่ยมันจะมีที่ใส่น็อตอยู่เนาะที่เอาไว้ติดกับขาตั้งนั่นเองซึ่งก็อย่าลืมนะฮะให้เราเอาเพจนี้มาวางดูก่อนนะว่าพอดีหรือเปล่าซึ่งตัวนี้ พอดีคือถ้าเกิดว่ามันไม่พอดีเนี่ยเขาจะมีขาตัวนี้มาให้นะฮะก็คือเราเอาไว้ต่อเสริมนั่นเองเนาะให้มันยาวขึ้นนั่นเอง นี่เวลาเราใส่น็อตนะเราต้องเอาตัวนี้ลองไปก่อนเนาะแล้วเราค่อยใส่เข้าไปเอ๊ะเดี๋ยวสิเราต้องเอาตัวเพจมาก่อนเดี๋ยว ฮะ อ๋อนี่เพจโอเค เอาเพจมาวางปุ๊บ โอเคแล้วเราก็ใส่น็อตเข้าไปเลยเนาะ สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือเราจะต้องดูด้านของทีวีด้วยนะถ้าเกิดว่าด้านล่างเนี่ยจะต้องเป็นตัวที่มันเงยไม่ได้นะฮะด้านบนจะต้องเป็นตัวอย่างนี้นะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราติดผิดอ่ะก็มันจะเงยขึ้นแทนเงยลงนั่นเองเนาะ ทีนี้เราก็เลือกตำแหน่งที่เราจะติดนั่นเองเนาะเอาล่ะซึ่งของผมก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ บอกนะฮะว่า ว่าซึ่งก็ต้องบอกนะฮะว่ากำแพงผมเนี่ยมันไม่ได้มีรูเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเจาะรูก่อนนั่นเองเนาะทีนี้พอเราเจาะรูกำแพงเสร็จแล้วเนาะเราก็เอาตัวฮุกเนี่ยเข้าไปใส่เนาะแล้วก็เอาค้อนทุบเนาะ ซึ่งตัวของฮุกเขาจะให้มาพอดีนะก็คือ3รูนั่นเองเนาะ ตัวที่เขาใช้นะจะเป็นน็อตตัวใหญ่อย่างนี้เลยเนาะเอาล่ะก็ไป อย่างแรกนะฮะก็อันนี้ทริคเล็กน้อยก็คือตอนที่เราใส่ตัวบนสุดเนี่ยให้เราใส่ไว้หลวมๆนะเราจะได้กะได้แล้วก็จะขยับได้ตอนเราใส่2ตัวด้านล่างเนาะก็ฮะเผื่อมันไม่ตรงนั่นเองเนาะ ทีนี้เราก็จะวัดด้วยระดับน้ำเองนะซึ่งของผมก็จะใช้เป็นตัวนี้เป็นแอปเอาเนาะ
ศูนย์ก็ตรงละ
ศูนย์ก็ตรงละอ่ะโอเค ต่อไปจะเป็นขั้นตอนที่ยากระดับหนึ่งก็คือจะต้องมีคนหนึ่งนะแบกทีวีแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยใส่น็อตตรงนี้นั่นเองเนาะซึ่งพ่อผมจะมาแบกทีวีให้นั่นเองเนาะเอาล่ะ
แต่ถ้าเกิดบางรุ่นอ่ะมันจะมีแบบเป็นที่แขวนเลยนะ
มีด้วยเหรอ
แต่อันนี้รุ่นถูกมันไม่มีอ่ะ
อ๋อ
โอเคอ่ะใส่ อ๋อนี่มันก็สะดวกนะเพราะว่าคนที่ติดตั้งอ่ะสามารถเข้ามา นี่ไงเข้ามาทำได้เลย
ไม่มีแรงมันไม่ยอมเข้ารู คือมันติดเสียเรียบร้อยทุกคนแต่ว่า มันมีข่าวร้ายว่ะ คือ ผมยังไม่ได้วัดน้ำหนักของทีวีแล้วเขาบอกว่ารับได้22กิโลซึ่งผมก็ไม่ได้วัดเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่แต่ว่ามันเอียงก็คือ
แต่จากที่แขวนดูรู้สึกว่าทีวีมันหนักไปหน่อยเนาะสำหรับตัวขาตัวนี้
ใช่มันหนักไปหน่อยก็คือแบบขามันงอเกือบงอเลยแต่ว่า ก็ใช้ได้อยู่นะก็ยังใช้ได้อยู่นะ <laughs> ก็ใช้ได้
แต่ว่าแนะนำว่าถ้าใครเป็นทีวีที่รุ่นเก่าที่มีน้ำหนักเยอะแนะนำให้ซื้อรุ่นใหญ่กว่านี้ดีกว่า
ทีวีแบบทีวีอะไรนะทีวีสมัยคุณปู่เหรอไอทีวีตัวสี่เหลี่ยมอ่ะ
อันนั้นมันแขวนไม่ได้เว้ย
<laughs> อ้าวเหรอ
แต่ตัวเนี้ยถ้าเป็นทีวีรุ่นใหม่อ่ะแขวนได้
อ่ะ ใช่ตัวนี้ถ้าเป็นทีวีรุ่นใหม่แขวนได้ตึ้ง ก็โอเคนะ ก็เนี่ย สามารถใช้ดูได้เหมือนกันเนาะก็มีอะไรอีกหรือเปล่าขอคิดแป๊บ นอกจากแขวนทีวีก็ไม่น่าจะมีแล้วแหละอะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe อย่าลืมกด subscribe ผมไปถึง 5,000 subscribe ครับวันนี้ไปก่อนแล้วรีโมททีวีอยู่ไหนวะ